ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ หรือตำรวจปคม.นำกำลังบุกทลายแก๊งขอทานเขมรหาเงินเล่นไพ่แฉมีโรงแรมในละแวกดังกล่าวรับเข้าทำงานแม้รู้ว่าผิดกฎหมาย เมื่อเวลา 7 นาฬิกาพันตำรวจเอกพัฒนพงศ์ศรีพิณเพราะผู้กำกับ 2 กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางละมุงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้สนธิกำลังกว่า 50 นายบุกเข้าตรวจสอบและจับกุมกลุ่มคนต่างด้าวตามหมายจับข้อหากระทำความผิดการกระทำบังคับขู่เข็ญชักจูงส่งเสริมยินยอมหรือกระทำการด้วยประการใดให้เด็กไปเป็นขอทานเด็กเร่ร่อนหรือใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการขอทานหรือการกระทำความผิดหรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากเด็ก ได้ตัวกลุ่มคนต่างด้าวเป็นชาวกัมพูชาผู้ใหญ่ 19 คนเด็ก 18 คนรวมทั้งสิ้น 37 คนโดยจุดแรก ตรวจค้นภายในซอยสุขวิทย์พัทยา 7 หมู่ 8 ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพบบ้านปลูกเป็นเพิงสังกะสี2หลังมีรั้วล้อมรอบทำจากสังกะสีหลังแรกพบบุคคลตามหมายจับเป็นผู้หญิงชาวกัมพูชา1คนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้อ่านหมายจับพร้อมแสดงภาพบุคคลซึ่งยืนยันว่าเป็นตัวเองจริงนอกจากนี้แล้วยังพบเด็กอีก5คนอายุประมาณ1ปีถึง8ปี บ้านหลังที่2พบชาวกัมพูชาเป็นผู้ชาย1คนผู้หญิง1คนและเด็ก2คนตรวจสอบไม่พบเอกสารแสดงตัวบุคคลหรือพาสปอร์ตจึงได้ควบคุมตัวทั้งหมดไปยังสถานีตำรวจภูธรบางละมุง จุดที่2ที่บ้านพรพิมลภายในซอยนาเกลือ14ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเป็นทาวน์โฮม2ชั้น2หลังตรวจสอบมีครอบครัวชาวกัมพูชาอยู่รวมกันเป็นผู้ใหญ่16คนเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง8ขวบ11คนและอุปกรณ์ในการใช้ขอทานเป็นแก้วขันและเหรียญจำนวนมากตรวจสอบทั้งหมดไม่พบเอกสารแสดงตัวบุคคลแต่อย่างใดขณะที่เจ้าหน้าที่ได้แสดงหมายจับทั้ง5รายเป็นผู้ชาย2รายผู้หญิง3รายซึ่งยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงโดยหนึ่งในนั้นทราบชื่อคือนายโออายุ27ปีให้การอ้างว่าตนเองไม่ได้มีอาชีพขอทานแต่ทำงานภายในโรงแรมแห่งหนึ่งโดยไม่ต้องใช้เอกสารใดๆและยังยอมเล่าอีกว่าหลังจากที่กลุ่มขอทานหาเงินมาได้แล้วบางคนก็จะเอามาเล่นไพ่กันอีกด้วย ในเบื้องต้นได้รับการเปิดเผยว่ากลุ่มขอทานเหล่านี้จะลักลอบเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายตามช่องทางต่างๆแล้วจะอุ้มเด็กไปนั่งตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมานั่งขอทานขอเศษเงินจากความสงสารของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวโดยจะมีรายได้วันละไม่ต่ำกว่า300 บาทถึง 1,000 บาทอย่างไรก็ตามได้ประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กจังหวัดชลบุรีเพื่อทำการคัดแยกทำประวัติแต่ละบุคคลพร้อมตรวจหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างตัวผู้ใหญ่ที่อ้างเป็นพ่อเป็นแม่ว่ามีความสัมพันธ์กันจริงหรือไม่หากไม่มีก็จะเข้าข่ายค้ามนุษย์ได้ก็จะต้องทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลแล้วแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไป News24 ทิวากรกฤษมณีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน